นี่คือหูฟัง EDIFIER W320TN เป็นหูฟังแบบไร้สายรองรับเทคโนโลยี ANC หรือว่าตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับ รองรับการใช้งานกับ Hi-Res Audio ด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ มีการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน และราคาสุดคุ้มครับ และนี่คือในส่วนของหูฟัง EDIFIER W320TN นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังแบบไร้สายนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากดูยาวๆ เดี๋ยวเรามาสรุปจุดเด่นๆกันก่อน ก่อนที่จะไปทดสอบในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้เป็นลักษณะ Earbud แน่นอนครับ รองรับการใช้งานแบบไร้สาย มีเทคโนโลยี ANC หรือว่าตัดเสียงรบกวนภายนอก และสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดคือ 27.5 ชั่วโมงเลยทีเดียว ในข้อแม้ว่าคุณจะต้องไม่เปิดใช้งานโหมด ANC นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดใช้งานโหมด ANC หรือว่าตัดเสียงรบกวนเนี่ย จะใช้งานได้ยาวนานสุดคือ 17.5 ชั่วโมง ก็ถือว่านานแล้วนะ 1 วันเต็ม ๆ เลยแหละ และเรื่องของคุณภาพเสียงครับ รองรับ Hi-Res Audio นะครับ ด้วยเทคโนโลยี LDAC ในการส่งสัญญาณผ่านบลูทูธนะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการหูฟังแบบไร้สาย และได้คุณภาพเสียงแบบ Hi-Res ตัวนี้น่าสนใจเลยนะครับ ต่อมาครับเรื่องของไมโครโฟนครับ ไมโครโฟนเนี่ยมีถึง 6 ตัวด้วยกันแบ่งเป็นข้างละ 3 ตัวนะครับ สามารถกันฝุ่นและกันเหงื่อหรือว่าละอองน้ำได้ที่มาตรฐาน IP54 นะฮะ ก็ในระดับเรียกได้ว่าป้องกันในระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าคุณเอามันไปจุ่มน้ำแช่ไว้แบบนั้นฮะ และสุดท้ายครับ รองรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน ทั้งหมดนี้ครับ ราคาเพียง 2,890 บาท ยังไม่รวมส่วนลดอื่น ๆ อีกด้วยนะครับ ก็ใครสนใจเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อเลยนะฮะสำหรับ EDIFIER W320TN ครับ มาครับ ตอนนี้เรามาแกะกล่องดูตัว EDIFIER W320TN ตัวนี้กันก่อนเลยฮะ เราสังเกตครับ หน้ากล่องครับ จะมีฟีเจอร์เด่นๆ นะ เรื่องของ Hi-Res Audio Wireless ก็คือรองรับในเรื่องของคุณภาพเสียงระดับ Hi-Res ในรูปแบบการใช้งานแบบไร้สายเลยนะฮะ นี่โลโก้แบบชัดมาก แล้วก็ Fast Pair ครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่ออย่างรวดเร็วนะครับ รวมไปถึง Bluetooth ครับ รองรับการใช้งาน 27 ชั่วโมงสูงสุดนะครับ ซึ่งถ้าตามรายละเอียดสเปคจริงคือรองรับสูงถึง 27.5 ชั่วโมงเลยทีเดียวในรูปแบบของการปิดการใช้งาน ANC นะครับ และอันนี้คือชื่อรุ่นนะครับ W320TN ด้านหลังกล่องก็จะมีรายละเอียดฟีเจอร์อื่นๆ เพิ่มเติมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับ และของ bundle ครับนี่ รายละเอียดของ bundle ทั้งหมด เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยดีกว่านะฮะ โดยแพ็กเกจเขาเนี่ยมาหรูมาก ผมเปิดมา โอ้โห ยังกับกล่องนาฬิกานี่ฮะ สไลด์ออกมาแบบนี้นะ คือดูหรูนะฮะ นี่ และเปิดฝาครับ ก็จะมีกล่องที่ใส่ของ bundle เข้ามานะครับ เราแกะมาดูก่อนนะฮะ นี่คืออุปกรณ์ bundle นะครับ ก็จะมีเรื่องของสายชาร์จนั่นแหละ Type C Type A นะครับนี่ Type C เข้าในส่วนของตัวกล่องชาร์จ Type A ก็จะเป็นในส่วนของหัวการเชื่อมต่ออะแดปเตอร์นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดนะ อันนี้คือ after sale card นะครับ ก็จะมีรายละเอียดช่องทางการติดต่อต่างๆ ในส่วนของ bundle มีเท่านี้เลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวหูฟังกันเลย แน่นอนครับ หูฟังมาพร้อมกับกล่องชาร์จ แพ็กเกจมาอย่างนี้เลยนะ เราแกะก่อนเลยครับ ด้านหลังฮะ ปึ๊บโอเคครับ และนี่คือ รูปลักษณ์ดีไซน์ของ ตัวหูฟังนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกล่องชาร์จ แล้วก็จะมีโลโก้ Edifier ตรงนี้ครับนี่ สวยงามนะครับ โดยพื้นผิวเนี่ยจะเป็นลักษณะ glossy นะ มันวาวแวววาวแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นปุ่ม reset หรือว่าเชื่อมต่อในการใช้งานนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเราเปิดมาครับปึ๊บก็จะเป็นหูฟัง ลักษณะหูฟังอย่างที่บอกไปแล้วเป็นลักษณะแบบ earbud นะฮะในเรื่องของรูปลักษณ์นะครับ แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะต่างๆ ในการใช้งาน ซึ่งเราสามารถดูคู่มือในเรื่องของการ reset การ connect ต่างๆ ได้นะครับ ก็จะบอกอย่างละเอียดเลยนะครับ และในส่วนของหูฟังเราดึงมาให้ดูอันนึงก่อนนะ นี่คือหูฟังในรูปทรงแบบ earbud แล้วก็จะมีตัวอักษร left right อยู่ตรงนี้ครับ ชัดเจนครับตัว R แล้วก็มีโลโก้ Edifier อีกที่หูฟังตรงนี้นะครับ ช่วงของตัวก้าน โดยในการใช้งานนะครับ เขาจะมีนี่ ตรงนี้ จะไม่ใช่ลักษณะแบบทัชนะ ไม่ได้แบบว่าเอ้ยแตะปุ๊บแล้วก็detect การใช้งานนะครับที่เราตั้งค่า แต่มันจะเป็นลักษณะของการบีบนะครับ หากคุณต้องการสมมุติว่าต้องการเปลี่ยนเพลงนะครับ มันก็จะต้องบีบลงไป 1 ทีอะไรแบบนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยข้อดีของมันคือบางทีเวลาคุณแบบหูฟังมันมีการขยับเลื่อนหรืออะไรแล้วคุณ จับแค่ต้องการแบบจับขยับเนี่ยพอมือมันไปโดน มันก็ detect ฟังก์ชัน นะครับมันเขาเรียกว่ามัน detect ง่ายเกินไปนะครับ มันก็เลยเป็นลักษณะในการใช้งานแบบบีบแทน ซึ่งความหนักหรือว่าแรงกดแรงบีบเนี่ยคุณสามารถปรับได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราให้ดูเรื่องของการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันอีกทีหนึ่งต้องบอกว่าแอปพลิเคชันเขาเนี่ยถือว่าปรับแต่งได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับอ่ะและนี่คือเรื่องของดีไซน์นะ เราให้ดูรอบๆแล้วกัน โดยหูฟังนะครับจะมีไมค์รวมกัน 2 ตัวเนี่ยคือ 6 ตัวเลยนะในเรื่องของไมโครโฟนนะครับข้างละ 3 เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในการใช้งานเรื่องของการรับสายโทรศัพท์พูดคุยต่างๆเนี่ยเสียงดีชัดแน่นอน ก็ประมาณนี้ในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ต่างๆ รวมไปถึงตัวกล่องชาร์จของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการใช้งานต่อไปกันเลยครับ เรามาดูฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Edifier ตัวนี้อย่างแรกนะครับ คือเรื่องของการเชื่อมต่อ 2 device พร้อมๆกันนะครับ มันเชื่อมต่อได้จริงไหมและใช้งานได้จริงหรือเปล่า อย่างอันนี้นะครับ เราจะมี iPad 1 ตัวและในส่วนของโทรศัพท์ iPhone อีก 1 ตัว เราทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ จะมีชื่อรุ่นอยู่ Edifier W320TN ทั้ง 2 device ตัวนี้เลยนะครับ โดยในการเชื่อมต่อใช้งาน 2 device พร้อมๆกันนะครับ ในการเชื่อมต่อก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธธรรมดา คุณติดตั้งเชื่อมต่อ 1 device ก่อนนะครับ และเมื่อ 1 device เชื่อมต่อเรียบร้อย คุณก็กดที่ด้านหลังค้างไว้ 3 วินาที มันก็จะเด้งให้เชื่อมต่อ Edifier W320TN อีก 1 device และคุณก็ทำการเชื่อมต่อแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะสามารถใช้งาน 2 device ได้แล้วนะครับ ทีนี้ในการใช้งานมันใช้งานได้จริงๆหรอนะครับ สลับสับเปลี่ยนได้ทันทีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน device แรกผมเปิดเข้ากับตัวโทรศัพท์ iPhone นะครับ เราก็ play ไปด้วยกัน เสียงมันไม่ได้ว่ามาซ้อนกัน หรือว่าพอคุณกดปุ๊บมัน play พร้อมกันแบบนั้นนะครับ มันจะ สลับสับเปลี่ยนก็ต่อเมื่อคุณกดหยุดมัน1 device ก่อน แล้วคุณก็ รอมัน detect เข้ากับอีก1 device ใช้เวลาประมาณสัก 3-4 วินาทีนะครับ มันก็จะทำการ detect เลยนะครับ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยกดหยุดปุ๊บ play ปุ๊บ ติดปั๊บขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือ ฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกหนึ่งอันที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ หากคุณมีอุปกรณ์ 2 device เชื่อมต่อพร้อมกัน คุณก็สลับใช้งานได้แบบง่ายๆ แบบนี้เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจคือตอนนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ตอนนี้เราเปิดแล้วก็ให้มัน run เพลงผ่านตัว iPad นะครับ แล้วระหว่างนั้นนะครับ คุณก็สามารถปรับจูนผ่านแอปพลิเคชันของเขาได้เลย เขาก็จะมีแอปพลิเคชันแบบนี้ครับ ผมก็สามารถมาปรับจูนใช้งานต่อได้ คือมัน detect ปรับ preset ต่างๆ ได้เลย ไม่จำเป็นว่ามัน detect เปิดเพลงของ iPad อยู่ แล้วคุณจะต้องมา control ผ่าน iPad ไม่จำเป็นครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าถ้าเราเชื่อมต่อแล้วเปิดเพลงกับ iPad เนี่ย เราก็ต้องมา control ผ่าน iPad ปิดหน้าแอป เปิดหน้าแอป สลับไปสลับมา แต่นี้ครับ ไม่จำเป็นครับ คุณก็ control ต่อผ่านตัวแอปพลิเคชันของมือถือต่อได้เลยนะครับ ถือว่าอันนี้ก็สะดวกและค่อนข้างเสถียรเลยนะครับ สามารถปรับ preset ได้ 4 preset ซึ่งในเรื่องของรายละเอียดของแอปพลิเคชัน เดี๋ยวช่วงท้ายเรามาทดสอบ แล้วก็เปิดให้ดูฟังก์ชันต่างๆ อีกทีหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเราให้ดูฟังก์ชันนี้นิดนึงครับ ฟังก์ชัน Game Mode สามารถเปิดและปิดการใช้งานโหมดนี้ได้นะครับ ตรงนี้จะช่วยอะไร มันช่วยให้เสียงนั้นไม่ delay เอาล่ะ ถ้ามันเป็นเรื่องของการฟังเพลงมันอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราก็ใช้หูฟังอย่างเดียว แต่ถ้าคุณต้องการดูเรื่องของภาพ ดูเรื่องซีรีส์ ดูละคร รวมไปถึงการเล่นเกมแล้ว เสียงมันจะต้องไม่ delay นะครับ ซึ่งใครที่เคยใช้หูฟังบลูทูธอื่นๆ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทำไม ภาพและเสียงมันไม่ตรง นี่แหละครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่จะช่วยให้เสียงและภาพมันไม่ delay นั่นเองนะฮะสามารถเปิดปิดใช้งานได้แบบนี้ง่าย ๆเลยครับ ใครที่ต้องการใช้งานแบบภาพและเสียงไม่ delay ถือว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานได้จริงและแจ่มมากๆเลยครับ มาดูอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับกับฟีเจอร์ที่จะตรวจจับนะครับ ซึ่งตัวหูฟังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ หากคุณ ดึงหูฟังออกจากหูนะครับ เพลงก็จะ pause ทันที อันนี้ผมดึงมาเห็นไหมครับ เพลงมันก็หยุดทันทีเลยนะฮะ และหากคุณใส่มันเข้าไปนะครับ กลับไปปุ๊บ เพลงมันก็จะเล่นต่อนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆนะครับ และใช้งานได้จริงอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ คุณไม่ต้องมากด pause กด play เพียงแค่ถอดหูฟังหรือว่าใส่หูฟังเข้าไปแค่นั้น และในการ setup คุณยังสามารถปรับ setting ผ่านซอฟต์แวร์ได้ว่าจะให้ detect ในลักษณะไหนนะครับ อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของ ANC หรือว่าตัดเสียงรบกวนตัด noise นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันนี้ใช้งานได้จริง ๆ นะครับ ถ้าค่าเดิมๆ คือคุณบีบไปที่หูทางซ้ายครับ 3 วินาที มันก็จะเปิดโหมดในเรื่องของการใช้งาน ANC หรือว่าตัดเสียงรบกวนนะครับ ถามว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไงครับ คือถ้าคุณเปิดเนี่ย เสียงน้อยสมมุติว่าคุณนั่งอยู่ในห้องแอร์นะ คุณก็จะได้ยินเสียงแอร์ใช่ไหม แต่ถ้าคุณเปิดโหมดเนี้ย เสียงแอร์มันจะถูกตัดไป เอาง่ายๆว่ามันคือการตัดเสียง noise เสียงรบกวนไปได้ ซึ่งเห็นผลชัดจริง ๆ และในการใช้งานอื่นๆเนี่ยคุณสามารถที่จะเปิดเสียงให้มันรับเสียงภายนอกได้ยินเสียงภายนอกด้วยก็ได้นะครับเผื่อคุณอาจจะปั่นจักรยานหรือวิ่งอยู่ เราได้ยินเสียงภายนอกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนั่นเองนะครับก็ถือว่าคุณจะเลือกใช้แบบตัดเสียง หรือไม่ตัดเสียงรวมไปถึงในเรื่องของการรับเสียงจากภายนอกด้วยเนี่ยก็รองรับทั้งหมดเลยนะฮะในเรื่องของการใช้งานก็ใช้งานง่ายๆ และสามารถปรับจูนผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยครับ ตอนนี้ฮะเรามาดูในเรื่องของแอปพลิเคชันของเขาก็คือ Edifier Connect นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถควบคุมการปรับแต่งค่าในการใช้งานต่างๆ ของหูฟังได้ รวมไปถึงมี preset ต่างๆ ให้ใช้งานและใช้งานง่ายมากๆ อันนี้คือหน้าแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยก็จะมี EDIFIER W320TN นะครับ และก็จะแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับของตัวหูฟังทั้งสองข้างเลยนะ แยกเลยนะ left และ right นะครับ โดยจะมีฟังก์ชันให้กดด้วยครับ นอกจากคุณจะสามารถเขาเรียกว่าใช้ในการบีบนะครับในการปรับตั้งค่าที่หูฟังแล้วเนี่ยคุณยังสามารถมาปรับแต่งผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ง่าย ๆ แบบนี้ฮะคือคุณจะเปิด ANC ก็ได้ เปิด Ambient Sound ก็ได้ หรือปิด ANC ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สไลด์มานิดนึงครับ คุณก็จะพบกับ Preset ต่างๆ มีให้เลือกนะครับ ไม่ได้มากได้มายครับ เป็น 4 Preset Classic Pop Classical แล้วก็ Rock นั่นเองนะครับ และสไลด์มาหน้าสุดท้ายครับ จะเป็นเรื่องของ Game Mode ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่ก็ เป็นแค่เปิดปิดเลยนะครับ ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ตรง Setting ด้านบนมุมขวาตรงนี้ฮะเรากดปั๊บ เมื่อเราเปิดเข้ามาครับจะเห็นรายละเอียดทั้งหมดเลยในเรื่องของชื่อรุ่นนะครับ คุณสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ สามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วย แล้วก็มีเรื่องของ Firmware Version User Manual Control Setting อันนี้สำคัญมาก และมีเยอะมาก ๆ โดยเมื่อเราเปิดใช้งานต่างๆนะครับ ทุกอย่างก็ยังจะเป็น default อยู่แต่คุณสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับการใช้งานของคุณได้เลย ทั้งทางซ้ายและทางขวาในเรื่องของการบีบนะครับผมเรียกว่าบีบแล้วกันมันไม่ใช่การทัชนะ บีบเพื่อเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆ หรือปรับแต่งต่างๆ มีหมดเลยนะ Pre Voice Track Next Track Volume Up Volume Down นะครับ Sound Control Game Mode Voice Assistant นะครับ นี่และในการกด Triple นะครับในการบีบไม่ใช่กดนะฮะในการบีบ 3 ครั้งจะเป็นยังไงนะครับ ในการบีบและค้างเอาไว้นะครับ อ่ะประมาณนี้ถือว่ามีครบทุกฟีเจอร์ที่คุณสามารถเอามันไปอยู่ในส่วนของการบีบนะครับเพื่อเปิดปิดการใช้งานหรือปรับแต่งต่างๆ นั่นเองทั้งซ้ายและขวาได้เลยนะครับในส่วนนี้ ต่อมาครับ pressure เนี่ยคือ sensitive นะครับ โดยค่าเดิมๆเขาคือก็จะเปิดไว้ที่ค่า sensitive อยู่ที่ 8 นะครับ สูงสุดเนี่ยคือ 15 เอาง่ายๆมันคือค่าในการแรงในการบีบลงไปนั่นเองว่าจะให้ sensitive แค่ไหนนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น Wearing detection นะครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคือมันสามารถปรับแต่งได้เล็กน้อยนะ คุณสามารถปิดการ detect แบบนี้ได้นะครับ ก็คือในการถอดหูฟังเนี่ยเพลงไม่ต้องหยุดก็ได้ แล้วก็ในส่วนของการถอดหูฟังสามารถให้เพลงหยุดและเมื่อใส่เข้าไปเพลงก็ play ต่อนั่นเอง และส่วนสุดท้ายครับ ถอดหูฟังเพลงหยุดแต่เมื่อเราใส่เพลงก็ไม่ได้ play ต่อ เราต้องมากด play นั่นเองก็สามารถเลือกใช้งานได้ครับ หรือจะปิดไปก็ได้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าดีนะอ่ะ Duo Device คุณจะเปิดใช้งานก็ได้นะครับ หรือปิดก็ได้ตอนนี้เราเปิดในการใช้งาน Duo Device นะครับFind My Earbud ก็มีนะฮะ ต่อมาครับ Prompt Volume นะครับ ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ คุณสามารถมาปรับแต่งค่า Volume ต่างๆ นะว่าให้อยู่ในระดับไหนนะฮะอ่ะ Power off Shutdown Timer นะฮะ คุณตั้งเวลาได้ ตอนนี้เดิมๆมันอยู่ที่ never นะ ไม่มีการ shutdown นะ แล้วก็ Bluetooth Setting ครับ มา repair หรือว่า disconnect ได้นะฮะ Factory Setting ก็คือเป็นการ reset เดิมๆ จากค่าโรงงานนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ คุณสามารถปรับแต่งลูกเล่นต่างๆ ได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ จบไปแล้วนะครับกับหูฟัง EDIFIER W320TN บอกได้เลยว่าเป็นหูฟังที่น่าสนใจ ฟีเจอร์ฟังก์ชัน และคุณภาพต่างๆ เหมาะสมกับราคามาก ๆ หูฟังตัวนี้ราคา 2,890 บาทที่สำคัญครับ รับส่วนลดคูปอง 500 บาทไปเลยนะครับสำหรับแฟนๆ CompleteTV ครับ โดยเราจะแปะรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ คูปองมีจำนวนจำกัดนะฮะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ